ผู้หญิงชอบ Nintendo Switch สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยกับตัวเหตุการณ์ในด้านวงการวิดีโอเกมกับบ้านเรากันหน่อยนะครับเรียกว่าในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับกับวันที่ เจ็ด กรกฎาคมเองผมก็เพิ่งกลับมาจากตัวงานที่จะรวมเหล่าพี่น้องเกมเมอร์แทบจะทุกมัลติแพลตฟอร์มมารวมกันในตัวงานนี้โดยไม่ได้นัดหมายเลยก็ว่าได้นะครับกับตัวงาน Commart ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเรียกว่าโอ้โหวันเสาร์วันอาทิตย์นี้คนเยอะหนาแน่นมากกว่าวันปกติอย่างชัดเจนที่ผมเคยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมในเรื่องของตัวบรรยากาศก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวงการวิดีโอเกมโอ้โหคึกคักจริงๆนะครับกับในประเทศไทยเพราะว่าในตัวงาน Commart อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับว่ามันอาจจะโฟกัสกับรูปแบบของการเล่นเกมในทางฝั่ง พี ซี นะครับหรือว่าจะเป็นในการใช้งานบนตัว พี ซี Handheld หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Notebook Gaming อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากมันขึ้นชื่อว่าการนำตัวฮาร์ดแวร์ไปเล่นวิดีโอเกมนะครับผมก็ยังคงเชื่อความคิดแบบเดิมอยู่นะครับว่ามันคือตลาดตลาดเดียวกัน นะครับเพราะมันคือตลาดของวงการวิดีโอเกมนะครับอย่างเช่นในตัวงาน Commart สองพันยี่สิบห้า นะครับที่เพิ่งจบกันไปแบบหมาดๆเลยนะครับผมเองก็ได้เห็นความเติบโตนะครับของตัววงการวิดีโอเกมในบ้านเรานะครับที่ในทุกวันนี้เรียกว่ามันจะกลายเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับในงาน Commart ถึงแม้จะเน้นในทางด้านฝั่ง พี ซี เป็นหลักใช่ไหมครับแต่ก็อย่าลืมว่าตัวแพลตฟอร์มของวงการวิดีโอเกมทางฝั่งคอนโซลก็มีไปออกบูธกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะพอตัวเลยนะครับโดยเฉพาะในตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง โอ้โหเรียกว่าในวันแรกนะครับที่ผมไปนะครับก็เรียกว่าบางคนก็ยัง มาทดสอบนะครับในการเล่นเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง นั้นยังไม่ได้ เยอะอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกับในวันอาทิตย์วันนี้นะครับเพราะว่าในวันอาทิตย์วันนี้โอ้โหเรียกว่าสิ่งที่ผมเห็นนะครับพี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยต่อคิวเลยนะเพื่อที่จะลองสัมผัสกับการได้เล่นตัวเกมต่างๆบนตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง โอ้โหในบูธของตัว Synnex นะครับโอ้โหเรียกว่าได้รับการต้อนรับอย่างถล่มทลายนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นอีกนะครับนั่นก็คือจะมีเกมเมอร์นะครับที่เป็นฝ่ายหญิงนะครับที่เข้ามาให้ความสนใจกับตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง มากขึ้นนะครับเพราะตอนที่ผมลงพื้นที่ไปนะครับในวันแรกที่จำหน่ายในประเทศไทยของเรานะครับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับผมลงพื้นที่ไปหลายๆที่ก็เห็นพี่น้องเกมเมอร์นะครับที่เป็นฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็เข้ามาซื้อเข้ามาสอบถามกับตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง มากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนก็ยังคงน้อยกว่าฝั่งผู้ชายนะครับแต่ถ้าลองไปเปรียบเทียบกับในตัวแพลตฟอร์มอย่าง PlayStation เองหรือว่าจะเป็น Xbox Series นะครับก็ต้องบอกเลยว่า Nintendo Switch เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับและในตัวงาน Commart นี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำให้ผมมีความคิดเช่นนั้นนะครับว่า Nintendo Switch สอง เป็นตัวระบบของการเล่นเกมในทางฝั่งคอนโซลที่มีผู้หญิงนะครับน่าจะเล่นเยอะ มากที่สุดในประเทศไทยนะครับถ้านับในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล นะครับอ่าซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันที่ดีนะครับที่เป็นตัวรูปแบบของการเล่นเกมที่มีอ่าไม่ได้โฟกัสเพียงแค่เพศชายเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะถ้าหากเพื่อนๆลองเข้าไปตามร้านเกมต่างๆที่จะจำหน่ายตัวเครื่อง Nintendo Switch หรือว่าอุปกรณ์ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ Nintendo Switch แบบจัดๆนะครับก็จะเห็นนะครับว่าคนที่มาจับจ่ายในการซื้อตัวฮาร์ดแวร์ของทาง Nintendo Switch สอง นะครับหรือว่าจะเป็น Nintendo Switch หนึ่งก็ตามก็จะต้องเห็นเหล่าผู้หญิงเนี่ยเข้ามาซื้อ อยู่เหมือนกัน นะครับอยู่เหมือนกันนะครับหรือนะครับบางครั้งก็อาจจะมากันเป็นคู่ใช่ไหมครับก็ผู้ชายกับผู้หญิงก็เรียกว่าเป็นแฟนกันหรือว่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทนะครับโดนป้ายยากันมานะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องข้ออ้างต่างๆนะครับว่าเล่นเถอะเล่นเถอะนะครับจะได้มีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้ด้วยกันหน่อยกับการเล่นตัวเกมต่างๆในตัวแพลตฟอร์มของทาง Nintendo Switch เขานะครับอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ผมเองได้เห็นมากับตัวบรรยากาศที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะเพราะหาได้ค่อนข้างที่จะยากกับตัวระบบแพลตฟอร์มที่ มีทั้งเพศชายและเพศหญิงให้ความสนใจ มากแบบนี้นะครับอืมอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทาง Nintendo เองหรือว่าทางฝั่งปูนินนั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆในทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับที่ผมมองกับในตลาดบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับ Nintendo Switch สอง ในบ้านเราได้อย่างค่อนข้างที่จะสวยงามได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ก็รอดูกันนะครับว่าตัวเกมต่างๆที่กำลังจะทยอยนะครับ จะสร้างความน่าสนใจให้กับตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ได้มากกว่านี้ไหมนะครับเพราะหลายๆคนก็ยังคงรอนะครับว่าเมื่อไหร่ตัวเกมที่สร้างออกมาสำหรับตัว Nintendo Switch สอง นั้นจะออกมามากกว่านี้นะครับกับในตลาดของวงการวิดีโอเกมคอนโซลนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับและเดือนนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ Donkey Kong นะครับใครที่ยังไม่เคยสัมผัสตัวเกมตระกูลซีรีส์นี้ก็ลองไปเล่นนะครับตัวเกมในตัวยุคเรโทรนะครับกับเกมเก่าๆในยุคของ Super Famicom ดูก่อนก็ได้นะครับรับรองนะครับภาคใหม่ล่าสุดนี้จะต้องจี๊ดจ๊าดอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ